เฮ้ย
ไม่
เดี๋ยวก่อน ไอ้เติ้ลมึงมีมึงมีค้อนสายฟ้าด้วยเหรอวะ
มีทุกตัวเลยเอาจริงๆจะเล่นตั้งนาน
ไหนอะแล้วแล้วก
เดี๋ยวพี่ชมกันู
ไม่มีอะ
เดี๋ยวพาไปเกมเดี๋ยวพาไปเกม
โอเคโอเค
กูก็ไม่มี
แหม
เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ย เอาว่ะทอเติ้ลทอกเติ้ลเฮ้ย มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปก่อน
จะ
เปิดคลิปก่อน ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtailgaming Channel แล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Bang on Balls นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับนายเติ้ลแล้วก็นายโชคอีกเช่นเคย มา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ไป วันนี้เดี๋ยวนายเติ้ลจะพาเราไปฟาร์มนะฮะ เอาค้อนทอกกูอยากได้เหมือนมึงมาก เอามาโผล่ห้องน้ำเฉย ไหนมีใครขี้
รู้แล้วทำไมตัวใหญ่มันมันต้องมันต้องเก็บเลือดอ่ะ
แอะ แม่มีรักกูรักเหรอ
มาอย่าง
มึงเป็นรักในโถส้วมไป
มาดิ
มึงเป็นรักในโถส้วมไอ้สัตว์
ไปอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ห้องน้ำแป๊บนึงไปรักในโถส้วม
มาดิ
โอเค ไป
กูโชกุนนะเว้ยสัตว์
กูโชว์ กูโชว์นกอะ
มา มาแล้ว
โอ้โห
แล้ว
คิดว่ามีท้อนคอแล้วมึงขิงเหรอ ไอ้ต้นได้ เออ ไปลุกก่อนไป
โอ้ย
มา
โอ้ย
เออ
โอ้ยทำต้นไม้
ดูดดูดดูดเอ้า ไอ้หาเติ้ลกูอุตส่าห์เปิดกล่องมึงแย่งหมดเลย ไอ้ส้นตีน
มามามาหาทองมามาหาทองมาจัดการคนเดียวเลยนะ
ดูดูเออ มามามา มาตามหาค้อนทอกันนะฮะ มา อยากรู้มันเป็นยังไงถ้าได้มาแล้ว นี่ถ้าเกิดว่ามีโลกกัปตันอเมริกานี่ได้เลยเนี่ย
มันได้
ตั้งทีมอเวนเจอร์เลย
มันได้ทั้งเซตเลยมันได้ทั้งเซตเลยมันไม่ได้แค่แค่ค้อนอย่างเดียว
สัตว์เอ้ย
เอาเหยียบเหยียบเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้เลย
อ่ะโอเค
อ่าโดด
จะเป็นบ้าเออ
อืม อุ้ย
หันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปหัน หลังเลย
อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยสัตว์ อะไรเงี้ยอะไรต้องสู้เหรอ อุ้ยต้องสู้ไอ้เหี้ยทอเนี่ย เทพเจ้าโอดินไอ้เหี้ย ตัวเบลเลอร์เลยแล้วกูจะสู้ยังไงอะ
ยังสู้ได้เลย
เอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ตีตัวเล็กๆมันอ่ะมันได้เขียวๆอ่ะแล้วก็ดูดดูดเข้ามา
โอเคโอเคโอเค
คือตัวเขียวๆเนี่ยมันจะได้ไม่กลับเข้าล่าง
เฮ้ยโดนดูดโดนดูด อุ้ยโดนดูดโดนดูดพี่เอ้ยอุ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 ้ย มันดูดกูมันดูดกูเข้าไปแล้ว อะไรจะเข้าไปไงอ่ะมันดูดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึง
ก็ตีลิ้นไก่มันด้วยมันจะได้คลายออกมา
โอเค
เอา
เย้ย โอเค เย้ยโอ้โห สายฟ้า มีการแม่งเอ้ยโอ้โหโอดินเดี๋ยวก่อนใจเย็นกับพี่ เออ
เฮ้ย
อืม ลุมมันลุมมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ ไอไอลูกอ๋อมันตัวไอไอตัวมันหดลงแล้วตัวมันหดลงแล้ว
บีมสองทีบีมสองที
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองที
สองที่
ทีเดียวเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
ไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเอาละเออมาดีตายได้แล้ว
อืม ตายแล้ว
อีอย่างวะทำไมได้ง่ายอย่างนี้ ได้โคตรง่าย
ก็ตามอะไรเถอะ
เอ้ยเอาว่าดิมีหมวกด้วยมีหมวกด้วย
เออ
ไหนดูสิ ไปเย็นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพาไปเอาไอ้ตรงนั้นอ่ะ
งอ จิตโด
ไอ้ตรงสะพานแรกที่เราเอากันไม่ได้สักที
โอเคไปเฮ้ยไว้ไว้หนวด โอ้อยู่นู่นแล้วมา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 แล้ว เย้ยล่วงโอ้ ล่วงบุ๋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 งเยี่ยลงน้ำ
ยิงไม่เก่งเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยบุ๋งบุ๋งบุ๋ง อ่า ถล่มเมืองอ่า
อยู่คนไหน
อ่าฮ่า เออ
ถ้าคือสายฟ้า
โอ้ โอ้โอ้เยอะเยอะกูโดนกูโดน ทอทอโดนรังแก เฮ้ยมีตัวมีตัวแอบมีตัวแอบอีแอบวะมึงอีแอบวะไอ้ส้นตีนมึงมานี่ มานี่
ก็จะไม่
อ่า
ซื้ออยู่นั้น
อุ้ยงงแล้ว <laughs> ถอยก่อนโอเค อุ้ยแม่งงงแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอบังต้นไม้บังหมด ไหนตัวนี้ใช่ป่ะตัวนี้เอออืมอืม เออไม่กลัวไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นตายซะไอ้ส้นตีนมึงตายตายเออแตก
ส้มตำก็เสร็จ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้แหม
จริง
หลบอีหลบเหรอเป็นหลบเหรอ มึงหลบอุ้ยโดนหนาม
เฮ้ยเหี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 ้ย
โลหนามโลหนามเย้ย โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาจังหวะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก่อน
บอกว่าใช่กิน
โอเค พุ่งนั่นแหละสวยเออนั่นแหละต้องเปิดต้องมีคนตาม มีคนเปิดต้องมีคนตามเออตายซะ มาถล่มบ้านคนอื่นนะฮะจังหวะนี้ ไม่ต้องหนีมึงไม่ต้องหนีจิ๋วแต่แจ๋วบอกให้
หาอะไรคือสิ่ง
อุ้ยกูมึนด้วยไอ้สติกูติดติดสตันเออ
กลายเป็นไก่เป็นบ้าง
ติดสตันเฮ้ยมันเป็นไก่ว่ะเป็นไก่เป็นไก่
ไม่ใช่ เลยพี่
<laughs> น่ารักว่ะเฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวหายไปไหนวะ มาเดี๋ยวกูทอด
แต่ว่า
เค เอฟ ซี ให้กินมา ไปไหนแล้ว
มันเป็นไอ้นี้เว้ยมันเป็น skill ของไอ้กระทาน
อ๋อคาถาสาบสายเป็นไก่อะเหรอ
ทางงู ใช่ตีตัวไหนก็เป็นไก่หมด
เออ
อืมอ้าว
เกมหลุด
อ้าวหลุดเฉย อีหยังวะ
มาห้องน้ำแล้ว
เล่นเพลินเกินจนหลุดเลย
อ้าวต้นก็หลุดเหรอ
เอ กลับมาหน้าล็อบบี้เลย
ไง
อ้าวลุยพร้อมกันปล่อยไว้โดดเดี่ยว
กูมาพร้อมค้อนสายฟ้าไอ้เหี้ย กูได้คลิปปกแล้วเออลงโถส้วมไปซะไอ้สัตว์ จง มีความสุขอยู่ในโถส้วมซะ โอเคไหมเดี๋ยวปิดคลิปดีกว่าพอแล้ว
แบงค์
วันนี้มาเอาค้อนพอเดี๋ยว part หน้าถ้ามีโอกาสจะมาต่อใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ